อ๋อนี่เลยเนาะนึงเนาะ นี่เลยปีกมันชีอาอาออกอยู่เลยเด้ตัวนั้น มันแบบตัวนั้นมันเจ็บปีกอ่ะมันรู้ สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนทุกคนเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งนกต่อเนาะ อัปเดตนกใหม่นะ นกใหม่ในกรงนี่ได้มาเจ็ดตัว ลูกใบฮะ ลูกใบส่วนหนึ่งเฮาแบ่งออกเลยเนาะ นี่ก็นี่นกต่อเฮา ตัวมีหางเดียวนี่ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ เฮานั้นเนาะ เฮาจับมัน มันลกขนขนปีกขนหางเพราะว่าขนมันถ่าย มันมันบ่ถ่ายขนเนาะแบบขนปีกมันก็หักนะ หักยังเหลือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งขนหางก็ยังเหลือแต่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวนี่หางตัวนี้ออกมาใหม่เฮาเลยโอ้ยอย่าจงไว้เนาะตัวเส้นเดียวนี่เฮาเลยบ่ได้ ลกออกเนาะ เฮาลกเพื่อว่า ให้มันโป่งขนใหม่ขึ้นมาเนาะมันจึงงามอันนี้ขนมันหักมันมันบ่ถ่ายออกจากเทื่อนะ ตั้งแต่ช่วงเฮาไปต่อตั้งแต่โดนแล้วมันเป็นแล้วนะ เฮานี่ลกออกให้หมดเนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งเนาะนี่ เฮาว่าเฮามาเฮาสิมาปล่อยเขานี่ เฮาสิมาปล่อยเขากรงใหญ่นี่ เพราะว่ากรงใหญ่นี่ก็เฮาได้มา นกแก่ป่าเนาะเจ็ดตัว เจ็ดตัวเฮาไปต่อมื้อนะแล้วก็ยังเหลือนกเก้าหั่น จักตัวหนึ่งสองสามสี่ยังเหลือสี่ลูกใบยังเหลือสี่ ก็เอาออกห้าตัวเลยเนาะ ตอนนั้นมีเก้าลูกใบเฮาแบ่งออกมื้อนั้นห้าตัว นี่เฮาเอาตัวเฮาเอาตัวอยู่กรงบัวเนาะ เฮาเอาตัวอยู่กรงบัวมาใส่ตุ้มต่อไว้ทุกคนตัวกรงบัวอะไรนี่ เฮาสิบอก เอฟ ซี เฮาเนาะว่าตัวกรงบัวเฮาขายแล้ว เฮาขายออกเนาะกรงบัวเฮาใส่นกลูกใบนี่แหละ เฮาขายขายเลยเฮาสู้ห้าตัวเนาะเฮาแบ่งขาย เฮาบ่มีแนวแนวสู้ใส่นะเฮาเลยเอากรงบัวเลย สู้ใส่เลยขายให้กระเจ้าเลยเนาะ ตัวนี้เป็นนกต่อกับตัวเล็บขาวเนาะเฮาสิปล่อยเขาในเนี่ย แล้วก็สิให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นผลงานเฮาเอานกต่อตัวนี้ไปต่อเนาะ ตัวเฮาลกคนนี่แหละรวมทั้งหมดไปสามมือได้เจ็ดตัวเนาะทุกคน นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆแล้วนะ ไปมามื้อนะ นี่ ยังเหลือลูกใบสี่ตัวเนาะในนี่ แล้วก็แก่ป่าเลียนอยู่เบิ่งเบิ่งหอนตัวใหญ่ทุกคนตัวใหญ่หอนใหญ่หอนใหญ่แต่ว่าหอนสั้นเนาะนี่นี่เบิ่งตัวนี้แก่ป่าตัวนี้นะ เลียนไปหันแก่ป่าหมดแหละ นี่ มีแต่ไซส์งามๆเลย นี่จับนี่เต็มกำเต็มกำเลยเลยแก่ป่าสังเกตเบื้องหอนเบื้องหน้ามันเนาะแก่ป่าหน้ามันชิ้นเนียนๆนี่ นี่ตัวน้อยๆนี่ลูกใบตัวนะตัวนะเดี๋ยวๆตัวจับงอยอยู่ไม้เลยบินขึ้นตะนาง โอ้แก่ป่า มึงทรงมันก็หูเนาะแก่ป่าเนาะทุกคน นะ จับเลียนอยู่หันแม่นเมื่อไรแก่ป่าเลียนไปทางพูด แก่พูด มีตัวหนึ่งเนาะเจ็บปีกต้องเขาต่อได้มา แต่ป่านนี้มันก็ชื่อที่ดีแหละแต่ยังปีกมันยังอาอยู่ มันงับเข้าโบจับนะ มา อัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ว่าได้นกไหม่มาเจ็ดตัว แก่ป่าแต่ว่าเป็นแก่ป่าหมดเด้อเขาได้มา เจ็ดตัว เอฟ ซี ท่านใดสนใจเนาะเขาสิแบ่งออกได้แก่ป่าเขากับบ่ได้จงไว้เนาะ เพราะว่า เขาก็สิเลี้ยงแต่สี่ห้าตัวนก หลายนั้นเขาก็สิแบ่งออกหมด แก่ป่าเขาก็กะว่าสิจงไว้จะด้ามตัวเนาะ นี่ตัวนี้ก็แก่ป่าแหละบินมัน มาแบบนี้เนาะทุกคนเขาสิเอานก นกต่อเขาเขาไว้ในกรงนี่ก่อนมันแบบมันกวางนะ มันกวางมันนั้นให้มันถ่ายให้ขนไหม้มันโป่งก่อนเนาะโมแม่นว่าให้มันถ่ายขนให้ขนไหม้มันโป่งตัวเขาลกนะให้มันโป่งออกก่อนเนาะ เขาจึงมันโป่งโป่งแล้วโป่งสุดเขาจึงเอาไปต่ออีก เขาสิลองเอาตัว นกตัวอยู่กรงบัวเนาะใส่แหละลองไปต่อเบิ่ง เขาเลยซีอันนั้น เสียวนกต่อนี่เขาไปไว้ในกรงใหญ่ก่อนเนาะนี่ เพราะว่าหางก็ยังเส้นเดียว นี่หางก็ยังเส้นเดียว ขนปีกก็ห่างหมดเลยนะมันมันออกมาจากไหนใดมันหักหักหัก มันถ่ายก็ถ่ายบ่หมดช่วงมันถ่าย เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราลกทิ่มมือนี้เรามาลกออกเลยมือนี้ไปต่อมาเมื่อวานนี้ นกต่อเขาก็ปล่อยเข้าไปเลย จักอยู่ใส่แหละ นี่เนาะอยู่นี่เนาะเอ็ดเนาะนี่นี่ ตัวอยู่นี่ โอ้ย แก่ปลาตั้งเจ็ดตัวเด้อทุกคน เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะไปต่อได้กำเต็มมือเลยนะกำเบิ่งโอ้ได้จนสะอ่อนเนาะ จะได้ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวแกปลาแกปลาจนเจ็ดตัวโว้ ป่านกับทีมงานเขาได้อีกเลยฮะป่าน ยังป่านนำทีมงานอีกเนาะไปต่อก็ ในสองโตกับป่านคนละโต ในสี่กับป่านคนละสองไปแต่ละเทือเนาะ นี่มีตัวหนึ่งนี่คอดำมันอันดำดำมันอยากจุนะ เจ้ามันบินไปใช่ละ ตัวนกแก่ป่าเนาะ ลูกใบเราบ่อยากมีเลยเด้อเพราะว่าเขาแบ่งออกมื้อนั้น ไปห้าตัวเลย พร้อมทั้งกรงบัวเนาะ ใส่กรงบัว ฝากไปให้ เอฟ ซี เขาเลย เอาเนาะทุกคนมาบัดนี้ก็สิเอาตัวนี้ใส่กรงนี่คืนเนาะ เพราะเมื่อกี้เราเอานกต่อใส่นี่ บัดนี้สิเอามันใส่คืนเนาะใส่กับกรงเก่ามันคืนบัดเราสิไปไปต่อจึงไล่มันมาใส่กรงต่อเนาะใส่พะเนียดนี่ ตอนนี้ก็สิไล่มันเข้านี่คืนเนาะ จะน้อยใส่นี่มันต่ำนะหัวมันสิแตก เพราะว่าเราก็ยังบ่เคยใส่มันเอามันใส่จักเทื่อเนาะนี่ หากระเทื่อแรกเอาใส่นี่ โอเคเนาะทุกคนนี่ เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เข้าไปเรียบร้อยแล้ว หอนกล้องเลยตัวนี้ หอนกล้องแล้วก็ห้าวอีกเนาะ มื้อนั้นเราเอาเข้าน้ำนี่ นกเขาได้มาใหม่เจ็ดตัวนะไล่ตี เราก็จนได้ไล่ออกมื้อนั้นนะ โอ้ไล่ต่อแต่เดียวนกในกรงใหญ่ อ๋อนี่แหละเนาะทุกคนนี่ให้เบิ่งบัวแดงๆเลยเนาะนี่เพราะว่าแก่ป่า ชุดนี้แก่ป่ามันได้มาเจ็ดตัวเนาะ นี่นี่ทุกคนสังเกตเบิ่งตัวหนึงเนาะ นี่เด้ปีกมันชีอาอาออกอยู่เลยเด้ตัวนั้น มันแบบตัวนั้นมันเจ็บปีกอ่ะมันบัด มันดีมันหุบเข้าบ่จำเลย ยังแต่ยัง ยังลูกใบ ยังลูกใบ สี่ตัว แล้วก็กำลังถ่ายขนแน่เนาะลูกใบตัวเก้าเขาแหละ แล้วก็เขาได้นกไหม่มาเนี่ย โอ้ตัวนี่มักตอดหมู่ว่ะ นี่ตัวแม่ดองลงมาเมื่อกี้มันเป็นนกแม่เนาะแต่มันมักไล่ตอดนกตัวผู้อ่ะนี่เด้ มีแต่ตัวงามๆเนาะนี่เนาะทุกคน เอฟ ซี เฮาก็นี่ ถามมาหลายอยู่เด้ ถามมามาจากแบ่ง โอ้ไล่ตอดตลอดเลย หัวแตกมาแล้วนกตัวนั้น นี่เลยเนาะทุกคน มากก็ฝากทุกคนกดไลค์กด ติดตามให้เด้อ คลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคน เจอกันคลิปหน้า ช่วงนี้ก็ยานสิบ่ได้ไปต่อแหละ เดี๋ยวก็มาอัปเดตนกให้ทุกคนเบิ่งแน่เนาะ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเนาะ ได้มาใหม่เจ็ดตัว พอนกต่อเขาก็เขาถอนขนมานะ ขนแบบขนปีกมันหักเนาะตั้งแต่ช่วงมันถ่ายขนมันนะมัน มันบ่ล่นมันมีแต่หักปลายหักปลายกับหางมันเนาะ มื้อนี้เราไปต่อต่อเมื่อวานมามื้อนี้เรามันลกออกซะว่ะ แบบมันจะเป็นแนวใดอยู่ให้มันโป่งไหมวะ ก็ทารุ้นเบิ่งเนาะ ก็จักสิได้ไปต่อหรือบ่ได้ไปต่อช่วง ช่วงนี้เนาะเพราะว่าเราสิลองเบิ่งนกไหม้นี่แหละ เห็นนกไหม้เป็นก็ได้ไปต่อเรื่อยๆแค่บ่เป็นแล้วก็ได้หยุดพักก่อนเนาะ เพราะว่านกต่อเขาเอาเขากรงใหญ่ไว้เลย ฮะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้เด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้าเนาะ